สวัสดีปีใหม่ สวัสดี วันที่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ สวัสดีท่านผู้ชม ทุกคนค่ะ วันนี้ Rin Switzerland ก็ พามาดูบรรยากาศบนภูเขาสูง ของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ซึ่งอยู่แถวแถวบ้านพวกเราค่ะ วันนี้ หิมะ เริ่มละลายแล้วค่ะทุกคน แดดมัน อากาศดีนะวันนี้ แดดออกค่ะ โน่นดวงอาทิตย์ จ้าเลยวันนี้ ก็ได้โอกาสมา เดินออกกำลังกายนะคะ เดินเล่นบนหิมะ ต้อนรับปีใหม่กัน ที่ตรงนี้ชื่อว่าลาเกตโตนะคะทุกคน อืม อ่ะ ตรงโน้น พวกเราตอนแรกก็จะไปตรงโน้นแต่พอดีไม่ไปแล้วค่ะ เวลาตอนนี้บ่ายโมง ก็ละจะ ค่อยๆเดินกลับบ้านแล้วค่ะ เดินลงไป ข้างล่าง อันนี้ก็เป็น เขาเรียกอะไรนะ สัญลักษณ์ไม้กางเขนใช่ไหม กินข้าวเที่ยงเสร็จแล้วเอา อ่าไส้กรอกแล้วก็ขนมปัง เดินขึ้นมากินข้าวเที่ยง แล้วก็จะเดินกลับแล้วค่ะ ปะ เราก็จะค่อยๆเดินลงไปเรื่อยๆนะคะทุกคน จอดรถไว้ตรงโน้นข้างล่างโน้นเพราะว่ารถมัน ขึ้นมาไม่ได้ แต่จริงๆอะมันก็มีนี่นะ คนที่เขาขึ้นมานะกับกับรถ กับรถขับบนหิมะค่ะ ขึ้นมาเยอะอยู่นะ รอยเขา นี่มากับสลิต้ามากับอะไรของเขานะ เต็มเลย พออากาศดีๆ เครื่องบิน บินก็ออกบินกัน โน่นค่ะบนโน่นเครื่องบินนะ รอยคนมาเดินเยอะแล้วนะนี่ เมื่อเช้าเราก็เจออยู่นะ คนมาเดินก่อนหน้าพวกเรา ขนาดว่าเรา ออกจากบ้านประมาณ สิบโมง พอพวกเราขึ้นมาถึงนี่ก็มีคนเดิน เดินลงไปแล้วแสดงว่าเขา เขามาเดินแต่เช้ามืดเลย ฝรั่งเขาจะแบบนี้นะคะ เขาจะชอบเดินออกกำลังกายกันนะ โน่นตรงโน้นที่เราไปนั่งกินข้าวกันเมื่อกี้ ตรงนั้นค่ะ นี่นะ มันก็จะมีถนนตรงนี้เนาะ ถ้าเป็นหน้าร้อนมันจะเห็น เส้นทางอยู่ ตรงนี้มันจะมีทางรถอยู่นะ ถ้าหน้าร้อนนะ แต่ว่าตรงนี้ ตอนนี้มันก็ไม่เห็นเนาะ แต่ว่าก็จะมี รอยรถคน เขาขึ้นมาอยู่ โน่นวันนี้ ฟ้าแจ่มใสมากเลยนะท้องฟ้าวันนี้ อากาศดีฟ้าเป็นสีฟ้าเลยเนาะ ถ้าไม่มีหิมะนี่ก็คือเป็น มืดไปหมดเลยนะ เป็นสีน้ำตาลมืดเลยนะ อุ้ย ใช้เวลาเดินน่าจะประมาณ ครึ่งชั่วโมงอยู่นะคะ เดินลงไปให้ถึงรถ ตอนที่พวกเราเดินขึ้นมานี่ก็ประมาณ ชั่วโมงเกือบเกือบสองชั่วโมงแหละ ป่าสน นี่เราก็จะ เดินไป ตอนลงนี่แป๊บเดียวแค่นั้นแหละเนาะ ค่อยๆเดินไต่ ตรงนี้มันจะเป็นทางรถเนาะ ที่ เอ่อ พอหน้าร้อนวัว เขาจะเอาวัวขึ้นมาเลี้ยงตรงบริเวณนี้แหละ มาปล่อยไว้ตามนี้แหละ ข้างๆนี่ค่ะ แล้วรถเขาก็จะขับขึ้นมา อากาศดีนะวันนี้ไม่หนาว เราไม่ต้องใส่ถุงมือ พกถุงมือมาด้วยนะ แต่ไม่ได้ใส่ เพราะว่ามัน อุ้ย อากาศมันไม่หนาวค่ะ ไป ไปดูข้างล่างกัน ต่อนะคะทุกคนว่า บรรยากาศข้างล่างจะเป็นยังไง ตรงนี้ก็คือ บริเวณที่ต่ำลงมาอีกนะคะทุกคน คือถ้าอยู่ตรงต่ำๆหิมะมันก็จะละลาย ค่อนข้างเยอะแล้วค่ะ เห็นหญ้าแล้ว แต่เดี๋ยวสักพักเดือน ปกติก็จะหิมะบางทีก็จะตกจนถึงเดือน มีนาเมษาก็ยังตกอยู่นะ เราก็จะเดินลงไป ค่อยๆเดินลงไปตามนี้ค่ะ ลัดเลาะไปตามสนามหญ้านี่แหละ ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งบริเวณที่ หน้าร้อนเขาก็จะเอาวัวมาเลี้ยงตรงนี้นะคะ หญ้านิ่มมากเลยนะ เดินง่ายด้วย อุ๊ยอุ๊ยล้ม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  เกี่ยวกิ่งไม้ ไป สำหรับคลิปนี้ เป็นคลิปสั้นๆนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับท่านผู้ชมทุกคนนะคะ ก็ขอให้ มีความสุข มีสุขภาพแข็งแรง อย่าได้เจ็บ อย่าได้จน อย่าได้ เอ่อ ได้เจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ ขอให้เฮงๆรวยๆถูกหวยกัน สวัสดีปีใหม่ค่ะ